อืม ยิ้มหน้าบานมันเดินจะไม่ไหวแล้ว ไอ้พอลลี่เอ้ย
มาเวโตเวลาโฟเวลาโฟอตา លេងលេខែ
ได้ไม่เก่งเลยกูว่าจะพักยังเดินดูดู แต่เนี่ยเก่งดูดู ดูดู เอ้ยเนาะ กว่าให้มันลังตัด เออ เจ๊ได้ว่าชอบ
ไม่ได้ เออ
เออ เอ้ยเดี๋ยวมันก็ชอบแต่เรื่องแมงมุม
มา
ห้องมึง บ้านอ้อยมองมันชอบแต่แมง
ให้นั่งรอวอด
เอา
ว่าเราไป
อืมงาน
ชอบแต่เรื่องแมงมัวปูห้อง
เล่นข้าว
แล้วแต่
ตามสบาย ให้ลังล้อ
เฮ้ย
ไปวอด
จะลืมกันซะแล้ว อืม
มุมเมา
มัวระแมงเขาเด็กที่จะเขาเด็ก ชอบแต่แมงมัวไป
มันเพ้อเจ้ามันดื้อ วอด จะเลยยีมือเจ้า
ต่อจัดเนาะ
ว่าไว้ละมุม
เนี่ย
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง
อิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
พะลัง
สา
สาธุสา
ธุจ้า จ้าเฮ้ย
ธุสาธุเจ้า
จ้าจ้า อืม
เมื่อวานเมื่อวานก็ตก ดีอยู่นานๆตกสองสามวันตกที
มันว่าจะมีมรสุมนี่แหละ
ใช่ครับ
อืม
ตกอย่างนี้ดี
ขนาดมรสุมเข้าเลย
อืม ว่าเห็นว่าจะมีมรสุมเข้าหรือไงเนี่ยมาจากไหนก็ยังไม่รู้ ไม่ได้ดูรายละเอียดหรอก
นานๆตกไม่ตกก็หยุด อยู่เนี่ย
อย่างนี้มันก็ดีมันไม่ร้อนเกิน
ไม่ร้อนครับ
แต่ว่าตกทั้งวันก็ไม่ไหว
<laughs> เละแทะไปไหนก็ไม่ได้
ไม่ต้องออกทำมาหากินมัน
ตอนกลางคืนตกตอนกลางวันทำงานได้อยู่
เจ้าไม่ได้เปิดให้ป่วย เจ้าไม่ได้เปิดให้ป่วย
มัน ร้อนมากออกกลางวันกลางวันก็ทำไม่ไหวมันร้อนจัด
ว่า
ใช่ครับ
เจ้าว่า
ซื้อหวยยัง
ยัง
ยาก็มาแค่นี้นะกว่าที่
ไหนมาลืมเขาเออกับคนอีเปิง
เรา
โอ้ยเออแน่นอน
ห้ากระแบะก็
อืม
มีอาเคยไปเจอ
อืม
มีอาเคย